ครับสำหรับเรื่องร้องเรียนจากชุมชนต่างๆทีมข่าว Hit News ก็ยังเปิดรับอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเราไปที่ชุมชนริมคลองบางซื่อเขตดินแดงนะครับที่นี่ชาวบ้านร้องเรียนว่า ทรัพย์สินในชุมชนโดยเฉพาะโดยเฉพาะ จักรยานยนต์นะครับ ถูกลักขโมยบ่อยครั้งนะครับจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตำรวจและเขตในพื้นที่นะครับเข้าไปดูแลด้วยนะฮะ ตามที่ชุมชนริมคลองบางซื่อเขตดินแดงร้องเรียนกับทีมข่าว Hit News กรณีชุมชนได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของ รถจักรยานยนต์และทรัพย์สินของชาวบ้านในชุมชนหายค่อนข้างบ่อยทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่า ชุมชนดังกล่าวเป็นชุมชนแออัดมีประชากรประมาณ แปดสิบสอง ครัวเรือนและส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างเส้นทางเข้าออกในชุมชนค่อนข้างแคบและลึก นายวิเชียรท้วมรอดประธานชุมชนริมคลองบางซื่อบอกว่าในช่วงเวลากลางคืนจะค่อนข้างเงียบไม่มีคนพลุกพล่านจึงเป็นเส้นทางให้มิจฉาชีพใช้เป็นช่องทางลักขโมยทรัพย์สินของประชาชนโดยเฉพาะชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีที่จักรยานยนต์หายที่ผ่านมาเคยร้องเรียนขอให้หน่วยงานเขตและสถานีตำรวจในพื้นที่เข้ามาดูแลแต่ก็ขาดความร่วมมือที่จริงจังทางตำรวจมีการติดตั้งตู้แดงรับแจ้งเหตุแต่ปรากฏว่าไม่มีเจ้าหน้าที่สายตรวจมาตรวจตาเลยจึงอยากฝากวอนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลด้วย หรือถ้าเป็นไปได้ทางชุมชนอยากจะขอติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณทางเข้าออกชุมชนเพื่อเป็นการป้องกันการลักขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านได้อีกทางหนึ่ง
ก็อยากให้ติดกล้องวงจรปิดเนี่ยเพื่อความปลอดภัยในชุมชนของหายอะไรอย่างเงี้ย บ่อยครั้งแล้วก็แบบเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีเวลาจะเข้ามาดูแล เราก็อยากให้ ติดเพื่อความปลอดภัย ยามวิกาลเพราะในซอยมันมันเงียบอ่ะ มันก็ไม่มีคนจะเดินแล้ว เราก็ดูแลไม่ทั่วถึง หรือเป็นไปได้ก็เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาดูแลเรา สักเดือนละครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งก็ยังดี